วิธีเริ่มต้นธุรกิจกับเว็บไซต์ การเริ่มต้นธุรกิจด้วยเว็บไซต์อาจเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการเข้าถึงผู้ชมในวงกว้างขึ้น สร้างโอกาสในการขาย และการขาย และสร้างแบรนด์ของคุณทางออนไลน์ต่อไปนี้คือขั้นตอนบางอย่างที่คุณสามารถทำได้เพื่อเริ่มต้น 1. กำหนดรูปแบบธุรกิจและตลาดเป้าหมายของคุณ ก่อนที่จะสร้างเว็บไซต์สิ่งสำคัญคือต้องมีความเข้าใจที่ชัดเจนเกี่ยวกับรูปแบบธุรกิจ และตลาดเป้าหมายของคุณสิ่งนี้จะช่วยคุณสร้างเว็บไซต์ที่ปรับให้เหมาะกับผู้ชมของคุณและสื่อสารคุณค่าของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพพอ 2. เลือกแพลตฟอร์มเว็บไซต์ มีแพลตฟอร์มเว็บไซต์มากมาย เช่น WordPress ที่ทำให้การสร้างเว็บไซต์ที่ดูเป็นมืออาชีพเป็นเรื่องง่ายค้นคว้า และเลือกที่เหมาะกับความต้องการและระดับทักษะของคุณ 3. ออกแบบและพัฒนาเว็บไซต์ของคุณเมื่อคุณมีแพลตฟอร์ม และชื่อโดเมนแล้ว ก็ถึงเวลาออกแบบ และพัฒนาเว็บไซต์ของคุณโปรดทราบว่าการออกแบบควรดึงดูดใจใช้งานง่าย และใช้งานง่ายตรวจสอบให้แน่ใจว่าเว็บไซต์ได้รับการปรับให้เหมาะกับอุปกรณ์พกพาเช่นกัน 4. ตั้งค่าความสามารถอีคอมเมิร์ซของคุณ หากคุณวางแผนที่จะขายผลิตภัณฑ์ หรือบริการบนเว็บไซต์ของคุณ คุณจะต้องตั้งค่าความสามารถอีคอมเมิร์ซ ซึ่งอาจรวมถึงคุณลักษณะต่างๆ เช่น ตะกร้าสินค้าการรวมเกตเวย์การชำระเงิน และการจัดการสินค้าคงคลัง 5. ปรับให้เหมาะสมสำหรับเครื่องมือค้นหา การเพิ่มประสิทธิภาพเว็บไซต์ของคุณสำหรับเครื่องมือค้นหาจะช่วยให้อันดับสูงขึ้นในผลการค้นหาและเพิ่มการมองเห็น ซึ่งอาจรวมถึงเทคนิคต่างๆ เช่น การวิจัยคีย์เวิร์ด คำอธิบายเมตาและเนื้อหาที่มีคุณภาพ สร้างเนื้อหา สร้างและอัปเดตเว็บไซต์ของคุณเป็นประจำด้วยเนื้อหาที่มีคุณค่า และน่าสนใจ ซึ่งจะช่วยดึงดูด และรักษากลุ่มเป้าหมายของคุณ 7. โปรโมทเว็บไซต์ของคุณ ใช้กลยุทธ์การตลาดดิจิทัลต่างๆ เช่น โซเชียลมีเดีย การตลาดผ่านอีเมล และโฆษณาแบบชำระเงินเพื่อดึงดูดการเข้าชมเว็บไซต์ของคุณ และเข้าถึงลูกค้าใหม่ๆ โดยสรุปการเริ่มต้นธุรกิจกับเว็บไซต์ ต้องมีการวางแผน และดำเนินการอย่างรอบคอบ ด้วยการกำหนดรูปแบบธุรกิจ และตลาดเป้าหมายของคุณจดทะเบียน ชื่อโดเมนเลือกแพลตฟอร์มเว็บไซต์ออกแบบ และพัฒนาเว็บไซต์ของคุณตั้งค่าความสามารถด้านอีคอมเมิร์ซ เพิ่มประสิทธิภาพสำหรับเครื่องมือค้นหาสร้างเนื้อหา และโปรโมทเว็บไซต์ของคุณ คุณสามารถสร้างความแข็งแกร่งทางออนไลน์ได้การแสดงตนและเข้าถึงผู้ชมที่กว้างขึ้น